สวัสดีค่ะเพื่อนๆ อ่า ทริปนี้จะเป็นทริป อ่า มาอวดต้น อ่า ต้นไทรสาริกาลิ้นทองนะคะ เขามีชื่อเรียกหลายชื่อกันนะคะ แต่ว่า อ่า จริงๆแล้วส่วนตัวเป็นคนที่ชอบชื่อว่าต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ อ่า อันนี้สูงเท่าหัวแล้วนะคะ คือจะเลี้ยงไว้นานมากแล้วค่ะ เลี้ยงไว้สองกอ แล้วก็ได้เพาะชำขยายเพิ่มเติม เดี๋ยวเรามาดูการเพาะชำนะคะ แต่ว่า เอ่อ ที่เขาเรียกกันทั่วไปก็คือต้นไทรสามเหลี่ยมด่างก็มีนะคะ ต้นไทรสาริกาหัวใจนะคะ แล้วก็ต้นไทรใบด่างรูปหัวใจนะคะ แต่เราชอบต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะคะ เพื่อนๆ อ่า ไม้ชนิดนี้ชอบแสงแดด แต่ว่าแสงแดด อืม เรามองว่าอย่าจัดจนร้อนมากจนเกินไปนะ ให้มีร่มเงานิดๆหน่อยๆนะคะ ก็ใบของเขาก็จะสวยงาม อ่า ดูใกล้ๆนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ใบของเขาเป็นเงี้ย ร่วงยากนะคะ ใบของเขา เนี่ยค่ะ กิ่งก้านของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า อันนี้จะโดนแดด อ่า อ่า โดนแดดมาก ใบก็จะเป็นสีแบบนี้ แต่เดี๋ยวเรามาดูอีกต้นนึงนะคะ ที่เขาอยู่ในร่มเยอะฝ่าต้นเนี้ย ใบเขาก็จะ อ่า เห็นไหมคะ จะเป็นพุ่มใหญ่ เดี๋ยวเรามาตรงนี้เลยค่ะ นี่ค่ะ อ่า อีกกอหนึ่งนะคะ เนี่ย คุณจะเห็นว่าใบอันเนี้ยจะออกเหลือง ออกเหลืองนวล นวลกว่ากันนิดนึงเนี่ย แล้วก็สีจะเป็นเงี้ย อันนี้คือได้แดดนิดนึง แล้วก็แดดนิดนึงช่วงเช้า แล้วก็ตอนบ่าย ตอนบ่ายจะไม่โดนแดด แต่กอเมื่อกี้อ่ะที่เป็นสีเขียวเข้มอ่ะ ก็คือเขาจะโดนแดดทั้งวันนะคะ ก็เป็นต้นพันธุ์เดียวกัน แต่ว่าตากแดดจัดกับแดดไม่จัด สวยงามนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็กอใหญ่ละ เห็นไหมคะ กอใหญ่สูงท่วมหัวแล้วค่ะ ตอนนี้ก็จะมีสองกอนะคะ เพื่อนๆ กอนี้ก็จะเขียวนิดนึงนะคะ นะคะ อ่า เขียวนิดนึง อันนั้นก็จะออกเหลืองอลามเลยค่ะ สี สีตรงกลางก็จะเหลืองเยอะมากกว่าอันนี้นะคะ เพราะอันนี้จะโดนแดดจัดนะคะ ค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูการเพาะชำตัดกิ่งกันนะคะ อ่า ต้นไม้ชนิดนี้นะคะ อ่า เอ่อ เป็นความหมายที่ดีนะ เป็นไม้มงคล ปลูกไว้หน้าบ้านก็ดีนะ ตรงเสาตรงหน้าบ้านอะ ข้างในอะ อยู่ในรั้วนะคะ แต่อยู่ข้างในตรงเสาเนี่ย เอ่อ ความหมายไม้มงคลอันนี้นะ ที่ อ่า ทางนักที่เล่นว่านกัน เขาจะบ่งบอกถึงความอบอุ่น ความร่มเย็น อายุยืนมั่นคงนะ หัวใจเศรษฐี หรือเป็นเรื่องโชคลาภการค้าขายอะไรเงี้ย บ้านค้าขายนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวเรามาชมอีกกอหนึ่งนะคะ เปรียบเทียบสีดูนะคะ เพราะเรา เราจะทำดูว่า อ่า อยู่ในร่มกับอยู่กับแสงแดดอย่างไหนจะ อ่า สีก็ออกมาแตกต่างอย่างที่คิดจริงๆ สวยงามนะคะ เพื่อนๆ ใบก็สวยงามค่ะ ค่ะ อันนี้อีกกอหนึ่ง อันนี้ที่อยู่ในร่มเยอะๆนะคะ ดูใบเขาจะออกเหลืองๆนวลๆ อันนี้ไม่ได้แก่นะคะ ใบเหลืองๆนวลๆนะคะ ยังไม่ได้แก่นะคะ คือเขาอยู่ที่ร่มมากไงคะ อันนี้ เพราะฉะนั้น อ่า ชอบน้ำนะคะ แต่ว่าไม่ต้องถึงกับ เอ่อ แฉะ อ่า น้ำแช่ แต่ชอบชื้นนะคะ โคนของเขา อ่า ที่เลี้ยงมาสูงท่วมหัวแล้วค่ะ อ่า เดี๋ยวจะมาดูการขยายพันธุ์กันนะคะ ง่ายๆค่ะ ก็ ก้านเขาจะเหนียวนะคะ เพื่อนๆ เพื่อนๆก็จะตัด เอาตรงโคนโคนอะ เพื่อนๆ ที่โคนที่เขาอยู่ก้นๆเนี่ย เห็นไหมคะ แล้วก็จะตัดแบบนี้ค่ะ เนี่ย เนี่ย นี่ตัดออกมาแล้วค่ะ อ่ะ นี่นะคะ ตอนนี้เราได้กิ่งแบบนี้ออกมาแล้ว ก็ไม่ต้องเอาใบเขาเลย แล้วก็จะให้เพื่อนๆดูที่ ปักมาแล้วนะคะ อันนี้คือปักมาได้สองเดือนละ เขาก็เป็นประมาณนี้ อันนี้สองเดือน อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ อันนี้แตกรากแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ย ก็คือ ออกรากแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้ออกรากละ ก็ประมาณเดือนหนึ่ง แต่น้ำต้องชื้นๆไว้นะ ห้ามแห้งนะคะ แต่ว่าน้ำไม่ต้องขัง ถุงก็เราต้องซื้อถุงไซส์ใหญ่หน่อย เพราะเขาเป็นต้นไม้ที่ใหญ่ ถ้าเราใส่ถุงเล็ก เขาก็จะขยายพันธุ์ อ่า เล็กตามถุง ถูกบังคับตามถุงนะคะ เพื่อนๆ เราอะชอบถุงไซส์ใหญ่เนี่ยค่ะ ก็คืออันนี้สองเดือนละ รากติดทนนะ เดี๋ยวมาดูอันนี้เพิ่งตัดเมื่อกี้นึงนะคะ เดี๋ยวมาดูอันนี้นะคะ ที่ได้เดือนนึง นี่นะคะ เพื่อนๆ ก็คือรากติดแล้ว เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ รากก็จะติดแล้ว แล้วก็ เห็นไหมคะ อีกต้นหนึ่งรากก็เนี่ย เห็นไหมคะ ก็คือ ดินต้องชื้นนะคะ เนี่ย ส่วนดินเนี่ยจะเป็นดินแบบไหนก็ได้ แต่ตรงโคนนะใส่กากมะพร้าวก็ดีค่ะ ถ้าเราปลูกขายอย่าไปใส่ดินมันจะหนักมาก เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นกากมะพร้าวแบบนี้นะเพื่อนๆ เนี่ยค่ะ ก็ส่วนอันนี้นะคะ ก็ง่ายๆ เพื่อนๆก็ปักลงไปในถุงเลยค่ะ ให้มันดูเยอะขึ้นนะคะ เนี่ย แค่นี้เองค่ะ การเพาะชำนะคะ หรือจะตอนก็ได้ ตัดกิ่งอย่างที่เราบอกก็ได้เนี่ยค่ะ ก็รากเขาก็ติดดี แต่ว่าหมั่นรดน้ำดูแลเขาเนี่ยค่ะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ต้นหัวใจเศรษฐีเราชอบชื่อนี้นะ เขามีหลายชื่อนะ ส่วนชื่อสาลิกา นิ้นทอสาลิกาอะไรพวกเนี้ยก็เป็นเหมือนกับ ชื่อค้าขายอะนะคะ เพื่อนๆ เนี่ยค่ะ สวยงามงดงามมาก เห็นไหม สวยงามนะ เนี่ย สวยงามมากค่ะ โอ้สี คือมองแล้วมีความสุขอะต้นไม้ที่สวยงาม ใบก็จะแตกต่างจาก ว่านทั่วๆไปนะคะ ไม้ประดับอะไรพวกเนี้ย ใบเขาจะแตกต่างจากทั่วไปจากที่สังเกต คือเวลามองตอนกลางคืนอะมองเขาอะเขาจะมีความสว่างความสวยงามของเขาในตัวนะคะ คือต้นนี้จะอยู่ที่ร่มเยอะก็คือได้มะม่วงปกคลุมเขานะคะ เขาก็จะเหลืองอลามหน่อย ส่วนต้นกอนู้นอ่ะก็จะออกเขียวเข้มนิดนึง เดี๋ยวเราไปดูอีกทีเนี่ยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ออกเอ่อตรงกลางจะออกเขียวเข้มนิดนึง อันนั้นก็จะออกเอ่อเหลืองเหลืองประกายเหลืองหน่อยนะคะ ก็จะแตกต่างออกกันนิดนึง อันนี้คือโดนแดดจัด อันนั้นอยู่ที่ร่มหน่อยนะคะ เพื่อนๆ ค่ะ ก็เห็นการเพาะชำแล้วนะเนี่ย เราตัดกิ่ง เราหากิ่ง บนๆเราก็เสียดายนะ เขาก็ใจายสูงเราก็ลุยข้างล่าง อันนี้พอตัดออกไปนะคะ เพื่อนๆเนี่ย เพื่อนดูกอเนี่ย อ่ะรอยตัดออกไปนะคะ แล้วเขาเขาก็จะแตกเลยนะคะ เนี่ยเขาก็จะแตกเป็นพุ่มออกมาอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยส่วนมากเวลาเราเพาะชำเราจะตัดกิ่งล่างๆไปเสียบเนี่ยค่ะรอยตัดกิ่งไปนะคะ อันนี้พอตัดไปก็จะแตกเนี่ยสวยงามค่ะนะคะ ต้นไทรนะคะ เป็นตระกูลต้นไทรนะคะ ต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะคะ ความหมายก็หมายถึงความอบอุ่น ความ เป็นสิริมงคลนะคะ ชื่อเขาเป็นมงคล มั่นคง อายุยืน ถ้าเรื่องค้าขายเขาก็ จะเอาไว้ตรงที่ร้านเป็นต้นไทรสาริกาหัวใจอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเรียกกันประมาณนี้นะ ค่ะ แล้วก็ ความร่มเย็นความเป็นสุขอะไรพวกนี้ค่ะ ใบก็แตกต่างจากต้นไม้ทั่วไป ต้นไม้ทั่วไปเขาก็จะเขียวเขาก็เขียวไปเลย อันนี้เขาก็จะมีด่างๆเรียวๆของเขาเป็นกลมๆเหลี่ยมๆเนาะเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ย เนาะ ทรงเหมือนสามเหลี่ยมเนี่ยค่ะ สวยงามค่ะ ก็สูงท่วมศีรษะแล้วนะคะ ตอนนี้ก็สูงมากแล้วค่ะเนี่ย นี่เวลาเราตัดออกไปเพาะชำเราก็จะตัดโคนๆออกไป เวลาไปออกงานก็จะไปจำหน่าย คือเราต้องเลี้ยงให้รากเขางอกให้แข็งแรงก่อนนะคะ ค่อยจำหน่าย ก็ซื้อต้นไม้ที่บ้านก็ไม่ผิดหวังนะคะ ค่ะ ค่ะ ก็คลิปนี้ก็ ต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะ แล้วก็มีหลายๆชื่อตามความเชื่อความตาม อชอบชื่อแต่ละคนนะคะ ก็สวยงามเขียวชอุ่ม อันนี้ก็คือสูงท่วมหัวแล้วนะคะ อันนี้คือการเพาะชำ อันนี้แตกรากแล้วนะคะ เพื่อนๆ ก็ตัดกิ่งอย่างเมื่อกี้นะ แล้วปักส่วนดินก็เป็นดินทั่วไป แต่ว่าถ้าเราเพาะขายเนี่ยให้มีกากมะพร้าวหน่อยให้เบาๆหน่อยอย่าหนักนะคะ ส่วนพื้นโคนของเขาจะต้องชื้นแฉะแฉะก่อนนะคะ เวลาปลูกต้องเขาต้องชื้นตลอด ความชื้นจะทำให้รากเขางอกไวนะคะ อันนี้ก็เป็นสมบูรณ์แล้วค่ะ ค่ะ ก็ ก็คลิปนี้ก็ เอออยากให้เพื่อนๆหามาปลูกกันนะคะ เพราะว่าแค่มองไปก็สวยงามนะคะ บ้านค้าขาย คนที่ค้าขายมีหน้าร้านมีกิจการอะไรอะไรพวกเนี้ย แนะนำให้หาต้นนี้มาปลูกกันนะคะ เป็นตระกูลไทรนะเพื่อนๆ ทนร้อน ทนฝน ค่ะ แล้วก็กิ่งก้านของเขาก็สวยงาม เขาจะแตกของเขามาเป็นพุ่มแบบเนี้ย แต่แล้วแต่เราก็แต่งเขาเนาะ แล้วเขาก็ตายยากนะ เป็นต้นไม้ที่แข็งแรงบางช่วงไม่อยู่บ้าน อันนี้ก็เนี่ยเอามาปักปักไว้เนี่ย บางช่วงไม่อยู่บ้านเนี้ยไม่ได้รดน้ำเงี้ยค่ะ เขาก็ไม่ตายโอ้ ทนแล้งได้ ตระกูลไทรทนแล้งได้อยู่แล้วค่ะ ค่ะ นี่นะคะ สวยงามทุกมุมมองเลยค่ะ เขาก็กิ่งเขาก็จะกระจายออกมาเป็นพุ่มของเขาเอง ความสวยงามคือเขาจะเป็นธรรมชาติของเขาเองอะจริงๆแล้วต้นทรงพวกเนี้ยเราไม่ต้องไปแต่งอะไรเขามาก นอกจากเราจะเพาะชำ หรือขยายพันธุ์แล้วก็ตัดกิ่งตัดที่โคนนะกิ่งอย่าไปตัดบนๆเพราะบนๆเขาจะสวยงามของเขารูปทรงของเขาจะออกมา อ่าเป็นชะลูเนี่ยค่ะเนี่ยค่ะจะเป็นชะลูอย่างเงี้ยสวยงามมากเลยค่ะ อ่าการแตกกิ่งของเขานะเขาก็จะเป็นแบบเหมือนกิ่งก้านเดียวอะก้านเดียวนะคะเพื่อนๆเนี่ยแบบเนี้ย ก้านเดียวนะคะอันนี้เราปลูกไว้สองต้นคู่กันค่ะเขาจะเป็นก้านเดียวแล้วก็จะแตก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 ขยายแตกออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆกระจายออกไปเรื่อยๆนะคะเพื่อนๆต้นเนี้ย ค่ะ ก็ เห็นไหมคะสวยงาม เป็นใบด่างสวยงาม อ่าแล้วรู้สึกใบก็จะโรยยากนะไม่ได้รกอะไรนะคะคุณใบอ่ะใบจะเหนียวมากแข็งแรงมาก เป็นไม้ชนิดหนึ่งที่แข็งแรงมากนะคะ ค่ะเพื่อนๆก็หามาปลูกกันนะคะเนี่ยค่ะเลี้ยงจนสูงแล้วนะคะก็ความเป็นสิริมงคลของต้นไม้แต่ละชนิดแล้วแต่ว่าเราจะชอบถูกโฉลกกับต้นไหนอะไรเงี้ยเราก็หามาปลูกกันแต่ตัวเราอะต้นไม้ต้นไหนที่เป็นมงคลอะไรเงี้ยส่วนมากเราจะหามาปลูกกับที่บ้านอ่าเดิมทีเป็นคนชอบต้นไม้อยู่แล้วแต่เราก็เออคือเลือกอะ ชอบนิยมเลือกว่านเพราะว่านเราค้าขายก็จะชอบความเป็นสิริมงคลอะไรพวกนี้ค่ะแล้วพอดีเห็นใบสวยงามที่สำคัญต้นเขาเป็นต้นไทรหัวใจเศรษฐีนะเพื่อนๆค่ะแล้วก็ ต้นไทรใบด่างรูปหัวใจเขาก็เหมือนรูปหัวใจจริงๆอะค่ะลองดูได้นะคะก็ ชื่อเรียกแตกต่างกันไปนะคะบางคนก็เรียกต้นไทรสามเหลี่ยมด่างนะคะหรือต้นไทรหัวใจสาลิกานะคะ ต้นไทรสาลิกาหัวใจประมาณเนี้ย ค่ะ ก็เป็นต้นไทรชนิดหนึ่งที่น่านำมาปลูกมากที่บ้าน นะคะแข็งแรงทนทานอยู่แดดได้อยู่ร่มได้ นะคะแต่ว่าอยู่ร่มอย่าอยู่ร่มจนเกินไปให้เขาโดนแดดสักครึ่งวันอะไรประมาณเนี้ยค่ะจากที่อันนี้จากที่เลี้ยงเองนะคะ จนสูงใหญ่ขนาดนี้แล้วอะค่ะ ค่ะ ก็ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ก็ จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็หามาปลูกกัน หรือใครสนใจก็ติดต่อขอพันธุ์ได้นะคะ แต่เวลาออกงานเราจะทำเพาะชำไปขายนะคะ ก็ติดตามเวลาออกงานได้นะคะ เพื่อนๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ